สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลอง วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยนะคะ ซึ่ง2วันนี้แม่ก็หมดไปกับการทำสร้างบ้านใหม่ให้เด็กน้อยกับแม่แมวอยู่นะคะ นี่เลยจะได้มีที่วิ่งเล่นกว้างๆกันเนาะ ก็ขนาด 90 คูณเมตร 20นะคะ ความสูงก็เมตร 20เซนความสูง 90 เซน นี่คือบ้านใหม่ของเด็กๆเนาะ เป็น2ชั้นไว้ให้เด็กๆวิ่งเล่นนะคะ ก็จากกรงอันเดียวแม่ก็มา DIY เพิ่มเป็นกรงที่ใหญ่สำหรับแม่แมวและเด็กๆนะ นี่นะคะทำเองมันอาจจะไม่สวยแต่ก็อย่างที่บอกเน้นความแข็งแรงเป็นหลักเลยนะคะ พื้นล่างก็จะปู นี่ค่ะ พื้นล่างปูนี่เนาะมีปราสาทให้เด็กๆเล่นด้วย อันนี้ขอบคุณพี่จุลีวันนะคะ ที่ให้มาตั้ง2ปีแล้วล่ะ ก็หลายรุ่นแล้วค่ะ ปราสาทอันนี้เนาะ มีของเล่นให้เด็กๆเล่นกันนะคะ นี่นะเด็กๆก็จะได้อยู่กันกว้างขวางนะ นี่นะคะ เด็กๆก็สบายได้มีที่วิ่งเล่น แม่แมวก็จะได้นอนชิวๆไปนะคะ เมื่อวานแม่แมวพาไปหาหมอมานะคะ เด็กๆก็พาไปถ่ายพยาธิรอบ2มา ซึ่งแม่แมวท้องป่องปิดปกตินะคะ เมื่อวานก็เลยไปอัลตราซาวด์ดูเอ็กซเรย์ดู เมื่อวานทำ2อย่างเลยค่ะ ทั้งอัลตราซาวด์ทั้งเอ็กซเรย์ ปรากฏว่าไม่เป็นไรนะคะ หมอบอกว่าไขมันล้วนๆค่ะ เนาะแม่แมวอ้วนเกิน บอกว่าคุณแม่เลี้ยงน้องดีเกินนะคะ น้องอ้วนมาก มีแต่ไขมันกับคลี่ค่ะเมื่อวาน ก็เลยจับถ่ายพยาธิแม่แมวก็เคยถ่ายพยาธิไปแล้วนะคะ แต่ไม่มีอะไรออกมาเนาะก็เลยเมื่อวานจับถ่ายพยาธิอีกรอบนึง แล้วแม่แมวโดนล้วงก้นด้วยเมื่อวานหมอบอกแม่แมวมีอึค้างอยู่ในกระเพาะอยู่นะคะ ก็เลยหมอทำการล้วงเมื่อวานเนาะก็ออกมาหน่อยนึง แล้วกลับมาก็ได้อึเองแล้ว แต่ปกติแล้วแม่แมวก็อึ2วันอึทีหนึ่งนะคะ จากที่พี่เก็บกระบะทรายนะคะนี่คือเด็กน้อย เนาะก็มีที่วิ่งเล่นกันนะคะ ก็นี่แหละคือความสุขของแม่วันวันหยุดของแม่ก็จะหมดไปกับ เรื่องแมวแมวนี่เลยค่ะแมว ริมคลองบ้างแมววัดบ้างนะคะ วันๆแทนที่จะมีเวลาไปเดิน เที่ยว ไปเที่ยวบ้างก็ ยังไม่มีเนาะเพราะยังเป็นห่วงเด็กๆอยู่ นี่แหละคือความสุขของแม่นะคะได้เห็นเด็กๆวิ่งเล่นมีความสุขกันนะคะก็คลิปนี้ก็ ฝากความน่ารักของเด็กๆกับแม่แมวไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ